เลยเห็นบ่ จะปลานิลครับ เข้า โอ้ย ได้กุ้งเลย ดักกุ้งปลานิลเข้า เห็นหลักบ่ นี่สูตรเด็ดเลยพี่น้อง ใส่ปลาเข้าเต็มเลยนี่ กุ้งก็เต็ม เดี๋ยวลุ้นกันพี่น้อง แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง อีกแล้วพี่น้อง เข้าอีกแล้ว นี่ไง นี่ไง ดูสิปลาเตี้ย ปลาเตี้ย โอ้ มันเข้า ปลานิลทั้งหมดเลย นี่เต็มเลย นี่พี่น้อง เต็มเลยเห็นบ่ จะปลานิลครับ เข้า โอ้ย ได้กุ้งเลย ดักกุ้งปลานิลเข้า ดึงไป ปล่อย ปล่อยแล้วพี่น้อง ลงมาทำไม ฮึ
ลงมามึงสิ
อย่าจับมัน ไป ใช้ไม่ได้ดอกอันนี้ ไป ปล่อยมันขึ้นครับ ขึ้นสู่ฝั่ง